Apple Vision Pro เป็นหน่วยประมวลผลแบบสวมศีรษะ เป็นโลกเสมือนแบบผสมผสานที่กำลังจะวางจำหน่าย ผลิตโดยบริษัท Apple โดยเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ในงาน Worldwide Developer Conference สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์เชิงพื้นฐาน โดยจะเปิดจำหน่ายในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะวางจำหน่ายแบบ Pre-order และสามารถสั่งจองทางออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท และ Apple Vision Pro เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ชิ้นแรกจาก Apple ในรอบหลายปีที่ตั้งแต่ Apple เปิดตัว Apple Watch ในปี สองพันสิบห้า ลูกค้าจะต้องใช้งานฟีเจอร์ Face ไอ ดี ทำการสั่งจองผ่าน iPhone เพื่อให้ Apple สามารถเลือกขนาดของสายรัดศีรษะให้ใกล้เคียงกับผู้ใช้